สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่อ่าพี่ๆท่านใดครับผมรับสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเพื่อจะถูกใจไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยครับผมมาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่หนึ่งเลยนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อโสธร ปีสองห้าสี่เก้าครับผมนี่นี่ครับผมรายการที่หนึ่งครับผมนี่ งานฝังลูกนิมิตนะพี่นะนี่ รายการที่หนึ่งครับผม ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผมนี่ นะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่นะองค์นี้รายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยรายการที่สองนี่ นี่ครูบาศรีวิชัย รายการที่สองครับผมรายการนี้ ครับองค์นี้รายการที่สองครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อปานรายการที่สาม เหรียญหลวงพ่อปานรายการที่สามแล้วพี่นะ ครับองค์นี้รายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่ อ่าเป็นเหรียญพ่อคงวัดตะเคอนะพี่นะนี่ เหรียญพ่อคงวัดตะเคอ รายการที่สี่ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่สี่ครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่ห้า นี่ครับองค์นี้รายการที่ห้าครับผมนี่ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่หก ครับองค์นี้รายการที่หก ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดครับผม ครับองค์นี้รายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่แปดครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้า ครับองค์นี้รายการที่เก้าครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็น หลวงปู่สวงครับผมเห็นพระเนื้อผงหลวงปู่สวงนะ นี่ องค์นี้รายการที่สิบครับผม นี่ครับนี่รายการที่สิบ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเป็นเหรียญโงเห้งนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ด เป็นเหรียญโงเห้งรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับนี่ นี่ครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็น เหรียญจุฬาลงกรณ์รายการที่สิบสอง หลัง ช้างสามเสียนครับผมเหรียญนี้รายการที่สิบสอง นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สิบสามครับผม ครับรายการที่สิบสามครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยครับผมนี่ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อย นี่ครับรายการที่สิบสี่ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้า อ่าเหรียญพระครูจรูญวัดดอกไม้ครับผมนี่พระครูจรูญวัดดอกไม้รายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับรายการที่สิบห้าครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่สิบหก นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบหกครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบเจ็ด รูปหล่อหลวงพ่อเงิน องค์นี้รู้สึกจะเป็นวัดไทยน้ำนะพี่นะนี่ รายการที่สิบเจ็ดครับผม ครับนี่รายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบแปด นะครับองค์นี้รายการที่สิบแปดครับผม ต่อไปเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่สิบเก้าจะจะจะออก เมืองพนัสนิคมนะ เหรียญนี้ รายการที่สิบเก้าครับผมนี่ นะครับเนี่ย เป็นเมืองพนัสนิคมนะ นี่ นะครับ รายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบจะเป็นหลวงพ่อปานครับผมนี่ มันจะเป็นพิมพ์ทรงเม่นครับผมนี่ นี่ รายการที่ยี่สิบครับผม นี่ รายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ ปิดตาหลังแบบรายการที่ยี่สิบเอ็ด นี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นปิดตารายการที่ยี่สิบสอง นะครับนี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นรายการที่ยี่สิบสาม นะครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบสามครับผมนี่ นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญรู้สึกจะเป็นเหรียญช่วยราชการนะนี่ช่วยราชการเขตภายในรายการที่ยี่สิบสี่ นะครับนี่รายการที่ยี่สิบสี่ครับผมนี่ นะครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบห้า นะครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบห้าครับผม ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่ยี่สิบหกครับผม นะครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะนี่ นี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ออกวัดสันติคีรีนะพี่นะจังหวัดกาญครับผมนี่ นะครับ เดี๋ยวนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นกะลาแกะลาหูรายการที่ยี่สิบแปด กะลาแกะราหูรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับนี่ นี่ครับรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระร่วงหลังรางปืนรายการที่ยี่สิบเก้า นี่ครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้าครับผม ต่อไปเป็นพระร่วงหลังรางปืนรายการที่สามสิบครับผมนี่ รายการที่สามสิบ นี่ครับ นี่รายการที่สามสิบครับผมนี่ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ